สวัสดีค่ะ มาติวกับ Teacher Yabel ค่ะ วันนี้ Teacher Yabel เอาลักษณะreading แบบอีเมลมาฝากนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราควรทำคือเราต้องอ่านคำถามให้จบก่อน มีกี่คำถามอ่านให้จบ และนึกถึงว่าเขาถามเรื่องอะไร แบบเร็วๆนะคะ แล้วเราก็พยายามไปอ่านแล้วก็จะนึกถึงเรื่องนั้นเสมอ เพื่อที่เราจะนำคำตอบมาตอบให้ได้นะคะอ่ะข้อแรกนะคะ What is Miguel writing about? แสดงว่ามิเกลเนี่ยเป็นคนเขียนเขาถามว่ามิเกลเขียนเรื่องอะไร แสดงว่ามิเกลเขียนนะจำชื่อมิเกลไว้นะคะ อ่ะต่อไป ข้อแรกมิเกลเขียนเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับข้อแรก she is asking for help ก็คือ asking for help ก็คือการขอความช่วยเหลือนะคะมิเกลขอความช่วยเหลือหรือเปล่า นี่เราไปอ่านทีหลังนะคะอ่าต่อมาข้อ 2 she is answering the message เนี่ยมิเกลเนี่ยตอบ message หรือเปล่า ถ้าการตอบ message เนี่ยเขาต้องถามเรามาก่อนแล้ว แล้วเราก็ตอบนะคะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะอ่ะข้อต่อไปข้อ 3 ค่ะ she is writing about the New Berlin office เขาพูดเกี่ยวกับ New Berlin office จริงหรือเปล่านะคะอ่ะต่อไปข้อ 4 นะคะ she is describing her address นะคะ ก็คือเขาอธิบายเกี่ยวกับที่อยู่ของเขาหรือเปล่า โอเค ผ่านนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 อ่ะ รวดเร็ว ค่อนข้างรวนหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ What does Miguel ask Lucia to do? She want Lucia to give her email address จริงหรือเปล่า อ่ะ มิเกลเนี่ยอยากจะให้ลูเซียเนี่ยให้อีเมล address ของเธอหรือเปล่านะคะ อ่ะ ข้อ 2 she hope Lucia could have lunch with her เนี่ยมิเกลเนี่ยอยากจะให้ลูเซียเนี่ย have lunch with her หรือเปล่าข้าวเที่ยงนะคะอ่ะต่อไปข้อ 3 she asked Lucia for money เออ ถามเกี่ยวกับเงินหรือเปล่า มิเกลถามเกี่ยวกับเงินหรือเปล่า ถามลูเซียเกี่ยวกับเงินหรือเปล่า อ่ะ ข้อ 4 she asked Lucia to help her take a photo นะให้ลูเซียเนี่ย take a photo ให้หรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่ขอคืออะไรนะคะอ่ะ ต่อไป ข้อ 3 นะคะ What can be inferred from message there? อ่ะ ข้อแรก What can be infer? What can be infer คือเรารู้อะไรจาก message นี้นะคะอ่ะ ข้อ 1 They are planning to go to Sydney เขามีแผนกำลังจะไปซิดนีย์หรือเปล่า ข้อ 2 They have been to Sydney last week.
เขาเนี่ยไปซิดนีย์ด้วยกันอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจริงอาทิตย์ที่แล้วจริงหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ They both are in Sydney หรือว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ อันนี้ต้องไปอ่านกับเนื้อความอีกรอบนึงว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะต่อมาข้อ 4 They have seen snow เขาทั้งสองคนเนี่ยเคยเห็น snow แล้วนะคะ snow ก็คือ หิมะนะคะ เขาทั้งสองคนได้เห็นหิมะด้วยกันแล้วนะคะ จะข้อไหนเอ่ย ก็ไปอ่านทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือจำหลักๆไว้ก่อนว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะได้นึกออกให้ได้ว่าเขาถามอะไรอะไรอะไรนะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ What type of document did Miguel ask Lucia to send him? Document เอกสารประเภทไหนเนี่ยที่มิเกลเนี่ยถามให้ลูเซียส่งมาให้เขานะคะ ข้อแรกก็คือ the sale meeting document นะเกี่ยวกับการ ประชุมเกี่ยวกับเรื่องการขายหรือเปล่านะคะ หรือว่า ข้อ 2 นะคะ the New Berlin Office Map ให้ส่ง New Berlin Office Map มาใช่ไหม แผนที่ New Berlin Office Map หรือเปล่านะคะ อีกทีหนึ่งต้องไปดูอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า เอกสารชนิดไหนที่มิเกลอยากจะให้ลูเซียส่งมาให้นะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ก็คือ the menu in the restaurant เป็นเมนูใน restaurant หรือเปล่าอันนี้ก็ไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อ 4 the photos of them รูปภาพของพวกเขา จะเป็นอันไหนก็ไปดู มาทวนข้อแรกใหม่อีกรอบหนึ่งแบบรวดเร็วนะคะ ข้อแรกเขาถามว่า What is my Miguel writing about? มิเกลเขียนเกี่ยวกับอะไร ขอความช่วยเหลือ ตอบกับ message หรือว่าเกี่ยวกับออฟฟิศใหม่ที่นิวเบอร์ลีนนะคะ เลื่อนละที่นิวเบอร์ลีนนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับที่อยู่ ของหล่อนเองนะคะ ข้อ2เราแปลไปแล้วนะแบบช้าๆไปแล้วอันนี้คือทวนอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปอ่านเนื้อความเราตอบให้ได้นะคะ อันนี้รัวรัวนะคะ ข้อ 2 นะคะ What does Miguel ask Lucia to do นะคะ อะไรที่ Miguel ask Lucia to do อันแรกก็คือให้ส่งอีเมลมาให้ทำส่งอีเมลมาให้ หรือว่าข้อ 2 นะคะ กินข้าวด้วยข้าวเที่ยงด้วย หรือว่าถามเกี่ยวกับเงิน หรือว่าถามเกี่ยวกับ ขอให้ถ่ายรูปให้นะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ What can be inferred from the message? เรารู้อะไรจาก message นี้มันบอกอะไรเรานะคะ ข้อ 1 ก็คือ they are planning to go to the Sydney ข้อแรกคือ พวกเขาทั้งสองคนมีแผนจะไปซิดนีย์ ข้อ 2 ก็คือเขาไปซิดนีย์กันแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ หรือว่าข้อ 3 เขาทั้งสองคนกำลังอยู่ในซิดนีย์ หรือว่าข้อ 4 นะคะ เขาทั้งสองคนได้เห็น snow แล้วได้เห็นหิมะแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ What type of document เอกสารชนิดไหน What type of document นะคะ ที่มิเกลอยากจะให้ลูเซียส่งไปให้ ให้ส่งไปให้นะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งคือเอกสารเกี่ยวกับการประชุมเกี่ยวกับเซลล์กับการขายพวกนี้นะคะ หรือว่าข้อ 2 คือแผนที่ New Berlin Office แผนที่ใหม่ของ New Berlin Office นะคะ อ่ะข้อ 3 นะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูอาหารนะคะ หรือว่าสุดท้ายจะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ยที่มิเกลอยากจะให้ลูเซียส่งมาให้นะคะ เอกสารประเภทไหนนะคะเรามาเริ่มอ่านเนื้อความนะขอขยายนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มอ่านเนื้อความกันนะคะ สั้นๆเนาะ Hi Lucia คนที่พูดนี่ก็ต้องเป็นมิเกล เพราะว่าเขาบอกว่า Hi Lucia นะคะเขา say hi Lucia แสดงว่าคนเขียนต้องเป็นมิเกลเนาะต่อมาบอกว่า เดี๋ยวขอใช้โหมดยางลบดีกว่า จะได้แบบไม่มีเส้นเนาะอ่ะไอมิเกลก็บอกว่า How are you? It was so nice to meet you last week in Sydney. อ้าวเราได้คำตอบหนึ่งข้อละ Last week in Sydney แสดงว่าสองคนเนี้ยไปในอาทิตย์ไหน อาทิตย์ปัจจุบันกำลังจะไปหรือว่าผ่านมาแล้วนะคะอ่ะต่อไป last week in Sydney แล้วนะ at the sales meeting ที่ sales meeting เนี่ยการประชุมเซลล์การประชุมการขายเนี่ยนะคะเออ How was the rest of your trip? Did you see any kangaroos? I hope you got home to Mexico Sydney to Mexico City. โอเคแล้วเป็นยังไงเกี่ยวกับทริปที่เหลือเนี่ย เออ คุณได้ไปเจอกับจิงโจ้บ้างหรือเปล่า อะไรเนี่ย เออ ฉันหวังว่าคุณจะกลับไปบ้านที่เม็กซิโก ในเมืองเม็กซิโกแล้วนะแล้วคราวนี้ค่ะไอมิเกลก็บอกว่า anyway ยังไงก็ตาม ยังไงก็ดีนะ ยังไงก็ตามนะ เออ I have the document about the New Berlin office. ฉันมีเอกสารเกี่ยวกับ the New Berlin office เนี่ย We are going to be open in the 3 months. พวกเราเนี่ยกำลังจะเปิดในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะ I moved here from London. ฉันน่ะย้ายมาอยู่ที่นี่จากลอนดอนน่ะ just last week เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง They are very nice office. เป็นออฟฟิศที่สวยงามมาก And the location is perfect. เออแล้วก็ที่ตั้งมันเนี่ย location นะคะ ที่ตั้งนะคะ เนี่ย location เนี่ยนะคะ perfect มากเลย สมบูรณ์แบบนะคะ <laughs> ไม่เหมือนดินสอนะจำเอานะคะ เนี่ย location ที่ตั้งของมันเนี่ย สมบูรณ์แบบมากเลย There are lots of restaurants มี restaurant lots of คืออะไรคะ คือมีเยอะเนาะ Cafes and banks in the areas มีทั้งพวกคาเฟ่ มีทั้งแบงก์ธนาคารอยู่ในบริเวณรอบๆนะคะ There's also public transport เออ มีรถสาธารณะด้วยนะ เออ พวกรถไฟ รถอะไรต่างๆนะคะ We are next to an U-Bahn U-Bahn คือชื่อของอะไรเรายังไม่รู้นะ มันเป็นชื่อเฉพาะ เรามาดูในวงเล็บดีกว่าว่า U-Bahn คืออะไรนะคะ That is the name for the metro here. Metro เป็นชื่อของ metro เป็นพวก teacher ไปหาเพิ่มเติมแล้ว U-Bahn ก็คือเป็น subway นะคะ เป็นรถไฟใต้ดินเนาะ อ่ะ ต่อมา Maybe you can come and see them one day. เออ คุณอาจจะมานี่แล้วก็มาเห็นมันด้วยตัวเองเนี่ยสักวันหนึ่งเนาะ เออเขาอยากจะให้มาเห็นเล่าให้เพื่อนฟังเนาะ I would love to show you Berlin. ฉันอยากจะให้คุณเห็นจริงๆเลยเบอร์ลินเนี่ยนะคะ Especially in the winter โดยเฉพาะในฤดูหนาว You said you have never seen คุณบอกว่าคุณ never seen ก็คือไม่เคยนะคะ ไม่เคยเห็น never seen, never been ไม่เคยเห็น never seen ก็คือไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็น snow มาก่อนเลย คุณเนี่ยไม่เคยเห็น snow แสดงว่าไอ้ลูเซียเนี่ยไม่เคยเห็น snow นะ ไม่ใช่ว่าพวกเขาเคยเห็น snow พร้อมกันนะคะ อ่ะ You will see lots here. คุณจะเห็นมันเยอะแยะเลยที่เนี่ย ใน winter ในช่วงฤดูหนาวนะคะ Here's a photo of you and me at the restaurant in Sydney. นี่ไงรูปภาพของพวกเราที่ร้านอาหารที่ซิดนีย์ That was a very fun night. เป็นคืนที่ was นี่แสดงว่ามันผ่านมาแล้วนะทุกคน มันผ่านมาแล้วเนาะ was เป็นกริยาช่องที่สองนะคะของis, am, are, was, were นะคะ เป็นช่องที่สองของ is นะคะ was เป็นช่องที่สองของ is ซึ่งมันผ่านมาแล้วนะคะ That was a very fun night. เออ มันเป็น night เป็นคืนที่สนุกมากเลยอะที่ผ่านมาที่เราไปด้วยกันที่ซิดนีย์นะคะ Remember the singing Englishman? จำได้ไหมอะเออ ที่มีผู้ชายคนอังกฤษร้องเพลงอะเออ Crazy โอ้มันบ้ามากเลย Please send me มันอาจจะแปลว่า crazy เนี่ยมันอาจจะดูบ้ามากเลย ดูเจ๋งมากเลย ประมาณเนี้ยนะคะ Please send me any other photos you have of that night. Please send me เนี่ย นี่นี่สิ่งที่เขาขอ send อะไรคะ Send me Any other photo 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 send อะไร บอกนะเดี๋ยวก็ไปเจอ send อะไรคะ OMG เดี๋ยวนะคะ ฟึบ send photo เจอแล้วใช่ไหม send photo เขาขอให้ send photo you have of that night ที่คุณถ่ายรูปมาในคืนนั้นน่ะ เออ good memories เป็นความทรงจำที่ดีนะ good memory memory คือความทรงจำนะคะ memory คือความทรงจำเนาะ Please give me your email address ให้ส่ง email address มาให้หน่อยจ้า and I will send you the document. Bye for now. ปึ๊บ ทีนี้เรามาอ่านคำถามแล้วก็หาคำตอบกันนะคะ ข้อแรกบอกว่า ที่เขาถามว่ามิเกลเนี่ยเขียนเกี่ยวกับอะไร ข้อแรกบอกว่าขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ ที่เราอ่านมาใช่ไหมขอความช่วยเหลือเขาได้ช่วยอะไรไหมคะ ขอความช่วยเหลืออะไรไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ตัดไปนะคะ ต่อไปข้อ 2 She is answering the message ตอบ message จริงหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เพราะว่าเขาไม่ตอบ message เนาะเขาmessage มาหาเพื่อนนะคะ คนที่เขาเคยไปประชุมด้วยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ข้อที่ 2 ก็ไม่ใช่นะคะ ข้อ 3 She's writing the New Berlin office นี่เก็บไว้ก่อน อาจจะใช่ก็ได้เขาบอกว่าเกี่ยวกับ New Berlin Office จริงหรือเปล่า ข้อ 4 เขียนเกี่ยวกับที่อยู่ของตัวเองจริงไหม ไม่ใช่แค่ที่อยู่ของตัวเองนะคะ เขาอธิบายที่ที่อยู่รอบๆ New Berlin Office เนาะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 3พอทำกันได้ไหมคะ อ่านเนื้อความแล้วพอทำกันได้ไหมข้อนี้ตอบได้เลยไหมฮะ What does Miguel ask Lucia to do? อยากให้มิเกลทำอะไรนะคะ ข้อ 1 คืออยากให้มิเกล want อยากให้ลูเซียทำอะไรนะคะ มิเกลอยากให้ลูเซียทำอะไรข้อ 1 คือ she want Lucia to give her email address ใช่หรือเปล่า อยากจะให้ลูเซียให้อีเมล address ไหมอันนี้เก็บไว้ก่อน ข้อ 2 อยากจะให้ลูเซียมากินข้าวเที่ยงโดยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ มันยังไม่มีคำว่า lunch ข้างบนนะ เห็นคำว่า lunch ไหมคะ ไม่มีเนาะ ข้อนี้ไม่ใช่ ข้อ 3 She asked Lucia for money ถามเกี่ยวกับเงินเปล่า ไม่มีนะ ได้ยินไหมคุณไหมคะ ไม่มีเนาะ ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อ 4 She asked Lucia to help her take a photo ให้ลูเซียช่วย take a photo ถ่ายรูปจริง ๆ หรือเปล่า มีไหม มีไหมเอ่ย ไม่มีถ่ายรูปนะ บางคนเห็น photo อาจจะคิดว่าเป็นถ่ายรูป แต่ไม่ใช่ take a photo นะคะ เป็นการ send photo คือ send photo ไม่ใช่ take a photo นะคะ ดูดีๆนะคะ เขาอาจจะหลอกเราเป็นมีคำว่า photo นะ แต่ไม่ใช่เนาะ อ่ะข้อนี้กา ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือมิเกลอยากจะให้ลูเซียส่งอะไรคะ ข้อที่ 2 นอกจาก photo แล้วส่งอะไรคะ ส่งอีเมล address นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 เนาะพอได้ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่ 3 What can be inferred from the message อะไร เราอ่านแล้วมันบ่งบอกอะไรแล้วมันบอกอะไรเรานะคะ เรารู้อะไรจากการที่เราอ่านเนี่ย ข้อ 1 ค่ะ They are planning to go to Sydney พวกเขามีแผนที่จะไปซิดนีย์ข้อนี้ถูกไหม เขามีแผนที่จะ หรือเขาไปมาแล้วคะจำได้ไหม teacher บอกว่าให้จำตรงเนี้ยว่า last week คือเขาไปกันมาแล้วนะทุกคน ข้อนี้ไม่ทีละข้อแล้วเนาะ ข้อไหนที่เป็น last week ตอบไปเลยดีไหมคะอธิบายนิดนึงก็ได้ค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเขา planning planning คือเขายังไม่ได้ไปเนาะกำลังคิดเป็นแผน ข้อ 2 ที่ถูกต้องก็คือ เขาเนี่ยไปมาแล้ว 2 อาทิตย์เนาะ ข้อ 3 เขาบอกว่า ทั้งสองคนเนี้ยอยู่ที่ซิดนีย์ไม่ใช่เนาะเขาไปมาแล้วนะทุกคน เราอ่านคำว่า last week ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะ ข้อ 4 คือ they have seen snow ทั้งสองคนจะเห็น snow ไปแล้วเห็น snow ไปแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เนาะทั้งสองคนยังไม่ได้เห็น snow นะคะปุ๊บข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ 2 นะคะ เขาทั้งสองคนไปที่ซิดนีย์มาเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ จากการที่เราอ่านเนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ What type of document อ่ะ what type of document คือเอกสารประเภทไหนที่มิเกลอยากจะให้ลูเซียส่งมาให้ก็คือลั่นขึ้นไป teacher ขีดไว้ให้เรา นี่ other photo คือ photo อื่นๆที่เขาถ่ายร่วมกันตอนที่อยู่ซิดนีย์นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ออะไรคะ ข้อ 4 ค่ะ ไม่ต้องอ่านข้ออื่นเลยเนาะ ถ้าเราอ่านแบบคำถามมารอบนึงแล้ว ไปอ่านเนื้อความแล้วมาอ่านคำถามอีกมันจะคุ้นหูแล้วแหละ เริ่มรู้แล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วยรีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ของ teacher นะคะสำหรับวันนี้นะคะ goodbye ค่ะ ขอให้ทุกคนฝึกกันเยอะๆ ทำกันเยอะๆ มันจะได้คุ้นหูคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์หรือรูปแบบประโยคนะคะ สู้ๆค่ะ